ตัวนี้เป็นเหล็ก ตัวนี้เป็นเหล็ก หันให้ถูกฝั่งนะครับ มันจะมีฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่นะครับ เอาจุดนี้นะครับ คลายออกแล้วก็บิดนอนหรือบิดตั้งนะครับ แล้วแต่มุมเอียงของเรานะครับ หรือจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้ได้นิดหน่อยนะที่เราสามารถคลายตรงนี้เลื่อนระยะได้นะครับ ส่วนยางสองตัวนี้ก็คือตัว สวัสดีครับ ตัวนี้ขาตั้งซ่อมจักรยานครับ ผมได้มา 900 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาประกอบใช้งานไปพร้อมๆกันครับ ของในกล่องครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก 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 ตัวนี้ก็เหล็กเหมือนกันครับ ประกอบแป้นรองที่ขาครับ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นนูนๆ มีรูเจาะรูหนึ่งรูนะครับ เราก็จะพับเสียบเข้าไปให้มันตรงรูกันนะครับ แล้วเราก็จะคลายน็อตตัวนี้ออก แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะล็อกน็อตประมาณนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้ง 4 ขานะครับโอเค ประกอบเรียบร้อยครับ มันจะพับออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บประมาณนี้ คลายตรงนี้ออกครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะครับ แล้วก็กางขาออก แล้วก็ล็อกประมาณนี้ครับ สอดท่อนกลางลงไปครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ หันให้ถูกฝั่งนะครับ มันจะมีฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่นะครับ เอาฝั่งใหญ่อยู่ด้านล่าง ฝั่งเล็กอยู่ด้านบนนะครับ คลายตัวนี้ออก แล้วก็คลายหกเหลี่ยมข้างล่างออกนะครับ ยัดแกนกลางลงไปนะครับ สอดลงไป เอาตัวนี้ยัดลงไปนะครับ ตัวล่างยัดให้มันเข้าแกนนะครับ นี่มันจะลงล็อกฟืบนะครับ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วเราก็จะล็อกด้วยตัวนี้ ส่วนตัวล่างนะครับ ใช้หกเหลี่ยมล็อกตายเลยนะครับ ล็อกให้แน่น มันจะเป็นตัวบีบกับเสาท่อนล่างนะครับ ส่วนตัวที่สำหรับคลายเสาท่อนบนคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ล็อกให้แน่นเลยปึ๊บนะครับ เราก็จะมาบังคับที่ตัวนี้ละตัวเดียว ปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วเราก็ล็อกปึ๊บประมาณนึงนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวนี้ตัวหนีบนะครับ เราก็เสียบกับท่อนบนนะครับ เราจะมุมไหนก็ แล้วแต่เรานะครับจะจับท่อนตรง หรือจะจับท่อนนอน แล้วเราก็จะมาล็อกที่ตัวหลังนะครับ จะได้เห็นชัดๆฟืบประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นถาดรองวางอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวประกับ กับน็อต2ตัวนะครับ ประกอบแป้นที่ขาทั้ง4ขานะครับตัวนี้ปรับนะครับ ให้ ฐานมันกว้างหรือแคบนะครับ ใส่ถาดรองอุปกรณ์นะครับเสียบข้อต่อตัวนี้นะครับ สำหรับเสียบท่อนล่างกับท่อนบนนะครับขันน็อตตัวล่างให้แน่นนะครับเราจะมาคลายแค่ตัวนี้นะครับ เพื่อปรับความสูงของท่อนบนนะครับ จุดนี้นะครับคลายออกแล้วก็บิดนอนหรือบิดตั้งนะครับแล้วแต่มุมเอียงของเรานะครับหรือจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็หมุนเพื่อบีบนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาจักรยานขึ้นมา เทสดูนะครับว่ามันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้มันงอกแงกงอกแงกอย่างนี้นะครับมันมีตัวนี้เป็นตัวประคองนะครับ เสาตัวนี้เป็นตัวประคองนะครับโดยที่เราสามารถคลายตรงนี้เลื่อน ระยะได้นะครับส่วนยาง2ตัวนี้ก็คือ ตัวรัดที่ปลายนะครับ เราก็จะใส่รูตามขนาด ทั้งสองฝั่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองรัดดูครับ รัดกับตัวเสานะครับ แล้วเราก็ประคองแฮนด์ก็ได้หรือเราจะประคองตรงไหนก็แล้วแต่เรานะครับ เรียบร้อยครับมันก็จะไม่งอกแงกงอกแงกไปไหนแล้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้ผมจับ ท่อนอนเดี๋ยวผมจะลองจับท่อตั้งดูนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับใครจะ service ซ่อมแซมเช็ดล้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงตามราคานะครับจะให้แข็งแรงกว่านี้ก็ต้องขยับรุ่นไปนะครับตัวนี้ผมได้มา 900 กว่านะครับพันมีทอน คือราคาตั้งมันพันกว่า มันแพงกว่าเพื่อนนะ บางร้านมันจะพันนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันพันนิดๆ 1,200 1,300นี่แหละนะครับ แต่ผมได้ส่วนลดร้านค้าโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็เลยลดไปลดมาก็เหลือ 900 กว่านะครับ ใครไม่รีบซื้อก็ รอโค้ดนะครับ รอจังหวะลดราคาดีๆ ก็อาจจะได้ 900 กว่าแบบผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักจักรยานดูไหมครับว่ามันหนักกี่โล แขวนตาชั่งใส่นี่เลยนะครับ ไม่ต้องยกให้เมื่อยมือละ เนี่ยครับ ยกลอยนะครับ 12.15 กิโลนะครับ 10 กว่าโลนะครับ ไหวสบายๆนะครับ เดี๋ยวมาลองพับเก็บกันครับว่ามันจะได้ประมาณไหน โอเค เรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว ถามว่าตัวนี้ราคา 900 กว่าบาทซื้อไหมนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียส นานๆใช้ทีก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือตอนแรกผมว่าจะซื้อแค่ตัวนี้มา ตอนแรกจะทำเองด้วย จะทำเองกลัวนู่นกลัวนี่นะครับ ถ้าซื้อมันเท่าไหร่ว่าซื้อแค่ไอตัวหนีบเนี่ย ก็ 400-500 แล้ว พอผมมาเจอมันลดราคาเหลือ 900 กว่า ไอ้นี่ก็ 400-500 แล้ว ได้ขาได้เขอด้วย 900 กว่า เอ้า กูซื้อแม่งเลย <laughs> ให้มันจบๆไปนะครับ ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ อ้าว คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แค่จะ รีวิวให้ดูนะครับ ว่าราคานี้มันได้ของประมาณนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ